ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เออดนตรีอย่างฮึกเหิม
จะใช้วิญญาณหยุดแล้ว
ถังซานแพ้แน่
ทักษะวิญญาณที่เจ็ด
สถิตล่างปะ
กายแท้วิญญาณยุทธ
กายแท้วิญญาณยุทธ
การปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธปกติจะทำให้ร่างกายใหญ่ขึ้นเพื่อรับพลังวิญญาณมากขึ้น ทำไมท่านปู่ไปกลับตัวเล็กลงล่ะ
เออ
เจ้าจะเข้าใจอะไร
ความคล่อง
ท่าของท่านปู่คือบีบอัดพลังวิญญาณให้เล็กลงใช้ความเร็วในการระเบิดสูงสุด
ถังซานข้าไม่อยากใช้กายแท้วิญญาณยุทธมารังแกเด็กหรอกนะลองแสดงประสิทธิภาพอาวุธลับของเจ้าดูสิจะต้านเขาได้แค่ไหน
ผู้อาวุโสระวังด้วย
คนที่ต้องระวังคือเจ้าต่างหาก
ครับครับระวังด้วย
โอ้
เมืองไม่พังก่อนเนาะ
จะย้ายแล้วไงไม่เป็นไร
อ๋อใส่ได้เต็ม
เต็มที่
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วถ้าโดนจริงๆทำไงอ่ะ ไม่แตกหรอ
ตอนที่
อ้าวหลบไวมาก
ไม่สิ เขตแดนเงินค
โอ้โห
โอ้
ำเขตแดนเทพสังหาร
เขตแดน
รวมกันไป
เออ
สองเขต
โอ้
โอ้โหงัดมาทุกอย่าง
ซานตัวดีลองท่านี้เป็นไง
เอ้ยเราทันอยู่ถังซานตัวดี
ทักษะวิญญาณที่แปด นกแอ่นปลิวว่อน
นกอะไรนะ
นก
นกแอ่นปลิวว่อน
หนึ่งแยกเป็นเจ็ดเรื่องไหนคือกายแท้กันแน่
<laughs> ทุกร่างแยกอาจเป็นกายแท้ได้
โอ้โห อุ้ย
ต่อให้เป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่แกร่งสุดก็ไม่อาจตามความเร็วตอนท่านปู่ใช้กายแท้ได้ถังซานนี่เจ้า
จริงเหรอ
<chuckles>
ที่ร้ายกาจที่สุดของพี่ซานเจ้ายังไม่เคยเห็นหรอกใช่
ราชินีนามก็ เออ
เทพปีศาจสีม่วง
เออ
หลักในการเอาชนะคือต้องหากายแท้ให้เจอ
พี่ซานของเจ้าเก่งแค่ไหนก็เป็นความสามารถของเขาเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย
เออ
ภูมิใจไงภูมิใจที่เป็นน้อง
โอ้โฮ ใช้อันนี้อันที่สองเลยเหรอ
ตอนนี้แหละ
เอ๊ย ไม่ใช่ อันนี้อันที่เท่าไรวะ
ไม่ใช่เหรอ กายแท้อยู่ไหนต้องหากายแท้ก่อน
โอ้ อันนี้มัน
หาเจ้าแล้ว อะไรเนี่ยทะลุออกไปแล้ว
เอ้าไม่ใช่
แย่แล้ว
ฮะข้าว่าเจ้าเป็นแค่ลูกไล่ของเขาเท่านั้น
คิดยังไงก็เรื่องของเจ้า
เอาโดนน้องเหรอเนี่ย
ความสัมพันธ์พี่น้องของเราเจ้าไม่มีทางเข้าใจ
จะโดนน้องเหรอ
เสียงเสียงฮะ
ได้
อืม
ฮะ
โอ้ รับแทนเหรอ?
ใครรับแทนมาหงจิ้นน่ะเหรอ
เออ
มีซีนปะเนี่ยซีนพระนางปะเนี่ย
ใช่ ๆ ใช่
อ๋อ
อุ้ย จึงว่าตกหลุมรัก
อ๋อ
โอ้พระเอกสุดๆอุ้ยผม
เออเฮ้ย เกือบ ตเกือบตุย
ผมแบง
เออ
ตกหลุมรัก
จึงว่าตกหลุมรักไงแก อุ๊ยหัวใจเต้นแรงวะเนี่ย
เออ
เออ
เออพี่ซานท่านปู่ไปเหลือแค่ครึ่งก้านธูปแล้ว
อีกครึ่งการทูบ
ถังซานจะหมดทางหนีแล้ว
เออ
อุ้ยมาแล้ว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 
เจอวงแหวนแสนปีเออ จะได้ดูสักที คืออะไร
โอ้ยคิดถึงเสี่ยวอูคนสวย ไหนประสาน
รวมเป็นหนึ่ง อืม
วงแหวนวิญญาณแสนปี
อ้าวงงอะดี อืม
ฮะ
ฮะ
นั่นอะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
อืม
ทักษะวิญญาณนี้แปลกมากจริงๆแต่ตัวถังซานไม่
เอ้าทะลุตัว
เออ
ได้เลย
เป็นวิญญาณเหรอ?
ข้าไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณ หรือจะเป็น
อะไรอ่ะ โอ้โหสวยมาก
ฮะ
อ๋อ เสี่ยวอูป้องกันไว้เหรอ
เสี่ยวอู
อื
ก็เลยให้ผ่านทะลุผ่านตัว
ม
เสี่ยวอู
ไปงี้เหรอ?
ที่แท้วิญญาณของเจ้า อยู่ข้างตัวข้าตลอดเวลาจริงด้วย
อื
อืม
ม ใช้วิญญาณดูยังไงให้ซึ้ง
อืม
ดนตรีก็ซึ้งเหลือเกิน
เหมือนใช้เองอะ ถังซานไม่ได้ใช้อะใช้เองอะเหมือนป้องกันเวลาอันตรายป่ะ
ท่านอาวุโสไปเฮ่อ
อืม
ข้ายอมแพ้แล้ว
ทักษะวิญญาณที่หกของเจ้ารุนแรงเช่นนั้น ทำไมถึงยอมแพ้ล่ะ
นั่นคือหนึ่งรูปแบบของทักษะที่หกของข้า ว่างเปล่า กันการโจมตีกายภาพภายนอกลดพลังการโจมตีทั้งหมด
ว่างเปล่า
แต่นี่ไม่ใช่การประลองความเร็วแล้ว
เออนี่
ข้าแพ้แล้ว
อืม
เอ้ย
แพ้ก็เข้าเหมือนเดิม
ไม่
<chuckles>
เมื่อข้าใช้ทักษะวิญญาณที่แปดเพิ่มความเร็วและขอบเขตการควบคุมเจ้าก็สามารถใช้ท่าใดก็ได้เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสมันคือความยุติธรรมแต่ถ้าประลองต่อไปคนแพ้ก็คือข้า
ใช่
โอ๊ย เอ็นดู
เอาละ พวกเจ้าหยุดถ่อมตัวได้แล้ว
เออ
การประลองนี้คือการกระชับมิตรต่างหากไม่มีแพ้ชนะ
เออ
ส่วนสำนักถัง อืม
ต้องเข้าแล้วนะ
นกขาวเฒ่า
เออ นี่ ชงต่อ ชงต่อ
เออ
เอ๊ะ
เออ
ต้องเข้าแล้วด
เอิอ
ขนาดนี้ดิ
เออ
เออ
ตกลง
เออ ข้าได้ฟังเรื่องราวจากพวกเขาแล้ว นึกไม่ถึงว่าเจ้าจะเป็นลูกของถังเฮา
อืมตอนแรกยังไม่รู้
ความสามารถของเจ้ากับสำนักถังวันนี้ได้ประจักษ์แก่ข้าแล้ว แต่ว่า
มาเถอะนกขาวเฒ่า
กังวลเรื่อง สเรื่องสำนักเท่าเทียม
ตระกูลของเจ้าอยากแข็งแกร่งขึ้นไม่ใช่เหรอ มีอาวุธลับสำนักถังเป็นประกัน จะกลัวอะไรอีก
เฮ้ยข้าเข้าใจ
แหม ชงเข้มกว่า <chuckles>
ว่าพวกเจ้าหวังดี แต่หลายปีมานี้แพ้ภูเขาเท่าก็ช่วยข้าอยู่เสมอ
อืม
ข้าต้องนึกถึงความคิดเขาด้วย
อ๋อ อีกคนหนึ่ง
จากนิสัยของแพ้ภูเขาเท่ากับความแค้นที่มีต่อสำนักเฮาเทียน
อืม แพ้ภูเขาเท่า เออว่ะ
เกรงว่าเขาจะไม่ยอมรับเรื่องสำนัก
โอ้คนสุดท้ายต้องยากสุดอะ
ต้องตึงอ่ะ
ใช่ต้องตึงสุด
ผู้อาวุโส หากตระกูลจอมทำลายยอมเข้าสำนักถังท่านก็จะนำตระกูลจอมปราดเปรียวเข้าร่วมได้
เออ
ทุกคนดูเหมือนจะ โอ๊ย มันยากนะ ถ้าจะไปคุยกับคนนั้น อะไรเงี้ย
เออ
ดูสีหน้าทุกคนแบบว่าเหมือนกับมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเจอถังซานโชว์ฝีมือแล้วก็โดนถังซานตกอีกคนหนึ่ง
ใช
เอ่อ
แต่ว่าคนเนี้ยจะยากหน่อย แบบจะ จะต้องแบบยากนิดหนึ่งอะ
อืม แพะเฒ่าจะเขาจะมาไหมเนี่ยแพะเฒ่า
แพะเฒ่า น่าจะมาอยู่นะ
มาตอนท้ายตอนนี้พอดีแหละ
เออ
แล้วก็ไปดูตอนหน้านะ
เอ
<chuckles>
ออืม แต่แพ้ภูเขาเท่าไม่ได้คุยง่ายแบบพวกเขาหรอกนะ
อืม
ข้าเข้าใจเขาดีที่สุด เขาทั้งอวดดีแถมยังหัวรั้นหากไม่เป็นเช่นนี้ความเสียหายของตระกูลจอมทำลายในตอนนั้นคงไม่มากมายเช่นนี้
อื ม อืม
คิดจะเกลี้ยกล่อมเขา ไม่ใช่เรื่องง่าย
เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเถอะ
หัวรั้นด้วยว่ะ
อืม
ถ้าหากสำเร็จสี่สำนัก จะได้อยู่พร้อมหน้าสักที
อืม
อืม เฮ้ย
ไปดื่มต่อ
เกรงว่าแพ้ภูเขาเท่าจะมาถึงพรุ่งนี้ วันนี้เราดื่มกันให้หนำใจไปเลย มา
<laughs>
มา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 
ชอบดื่มนะเนี่ยคนเนี้ย
เหน่
เออพี่ซาน
มองใครอ่ะ
เมื่อครู่
มองมาหงจิ้น
วิญญาณของเสี่ยวอู ต่อไปข้าจะไม่ใช้อีกเด็ดขาด อย่างน้อยก็ยืนยันได้ว่าเสี่ยวอูอยู่กับข้าตลอด
อืม
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วขอแค่รู้ว่านางยังอยู่ข้าต้องฟื้นคืนชีพนางให้ได้
หมวนปุ๊บ คนนั้นแอบมองมาหงจิ้นตลอดเลย
เอาดื่มอีกถ้วย
เดินตกแบบไม่รู้ตัว
เออ
เอาสรุป ไม่นอนกันแบบในห้องนอนเลยอะนอนแบบนี้
หาอะไรมาห่มให้ผู้สาวน้อย สาวยุงกัด
ไม่ต้องมีจังหวะออกไปคุยกันดิ ไม่ไง เดี๋ยวคนนี้ก็เดินตามไป
ไหน
เอาไปขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
เฉด
เห็นไหมบรรยากาศ
ส สลอเลยนะ
ไหน
ขอบคุณนะ
เออ
สุดยอด ตกด้วยความดีว่ะ
ใช่
แม่นางไป มีธุระอะไรเหรอ
วันนี้ เจ้าก็เก่งมาก ข้าไม่ควรพูดว่าเจ้าเป็นลูกแรกของถังซาน
อ๋อเออ
เจ้าทำอะไรอ่ะ
เออเปล่าเปล่า ข้าแค่ไม่คิดว่าจะมีสาวสวยมาขอโทษข้า เออข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นปกติคุณหนูมีชาติตระกูลมาไม่ค่อยแลข้าเลยยิ่งเรื่องขอโทษไม่ต้องพูดถึง
ข้าใช่ลูกคุณหนูซะที่ไหนล่ะ หลายปีมานี้ คนในสำนักยากจนข้นแค้นได้แต่พึ่งพาความช่วยเหลือจากตระกูลอื่น ท่านปู่ยอมลดศักดิ์ศรีตัวเองไปขอร้องคนอื่น
แต่ข้าได้ยินว่าสี่ตระกูลปฏิเสธเงินสนับสนุนที่สำนักวิญญาณยุทธจัดให้
ใครอยากรับบุญคุณพวกเขาหากไม่ใช่สำนักวิญญาณยุทธพวกเราจะมีวันนี้ได้ยังไงสักวันหนึ่งข้าต้องฟื้นฟูตระกูลให้ได้ให้พวกวิญญาจารย์ได้เห็นความร้ายกาจของตระกูลเรา
อ๋อ
เออ เออ เจ้าคงคิดว่า
เจ้าสำนักรุ่นใหม่
ความสามารถข้าไม่พอพูดจาแบบนี้ดูไม่เจียมตัวใช่ไหม
เออไม่ไม่เลยข้าแค่
ดูทะเยอทะยานดีเนาะคนนี้
เจ้าหมายถึงถังซานเหรอ แล้วก็
ข้าพี่ซานและก็สหายอีกห้าคน
อืม
พวกเราผ่านอะไรมาเยอะมาก
อ่า
พวกเขาก็เป็นเหมือนเจ้า มีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นและกล้าหาญพร้อมที่จะทำเพื่อเป้าหมาย
เด็กรุ่นใหม่
แล้วเจ้าล่ะ
เออ <laughs> ข้าเหรอไม่มีอะไรหรอก
เขาจะเปลี่ยนเพราะคนนี้แน่เลยอ่ะ
แค่อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
อืม
นี่ตอนแรก
ต่อไป
ไม่กังวลเรื่องปาก
เออ
อืม
ท้องแต่ว่า
ต่อไปอาจจะจะมีเป้าหมายแล้วนะ
ใช
อื่มผู้สาวมาแล้วนะ
อาจจะอยากมี
เป้าหมายเพื่อปกป้องคนนี้ก็ได้
ใช่เปลี่ยนตัวเองเหมือนเอาซื้อขา
ถ้าเพื่อคนที่ข้าห่วงใย
อืม
ก็ทำโดยไม่สนใจอะไรเหมือนกัน
ไหนถ้าเป็นคนที่ข้าห่วงใยก็ทำอะไร
ฮะ
สนใจมัน
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
อุ้ย
เออเออเออ
อย่า
เออเปียะเปียะนะ
ระวังสาวตกนะ
เออ
เออ
ฮะ
ข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วครั้งหน้าไม่ทำแล้วครับ
วันนี้ ขอบใจนะที่ช่วยข้าแต่ไม่ได้หมายถึงอะไรทั้งนั้นจะเก็บความหื่นกามหน้าหม้อของเจ้าไปซะ ไม่งั้นข้าจะอัดให้เละแน่
<laughs> เหมือนนี่หลงหลงกับเอาสือขาแต่ก่อนเลยอ่ะกัดกันแบบนี้แหละก่อนที่จะรักกันอะ
เออ เออ
เอาสือขาก็อย่างนี้แหละกะล่อนกะล่อนแต่ก่อนอะพอโตขึ้นก็นิ่งขึ้น
โอ้โหนั่งเข้าชาติอีกแล้วเหรอ ถังซาน ถอดวิญญาณไปหาใครเหรอ เขาชอบถอดอันนั้นเล่น อ่า
เจ้าเป็นคนหนุ่มที่ขยันที่สุดที่ข้าเคยเจอ
ชมเกินไปแล้วครับ ข้าแค่ชอบตื่นเช้ามาฝึกพลัง
เซียวซานหากอยู่ส่วนตัวข้าเรียกเจ้าแบบนี้ได้ไหม
จะได้อยากสนิท
ได้สิครับ ท่านผู้อาวุโส
แบบสนิทกันอ่ะ
อืม เฮ้ย อันที่จริง ย่าของเจ้าคือพี่สาวแท้ๆของข้านับจากความอาวุโสเจ้าควรเรียกข้าว่าปู่เล็ก
เอ้า
เช็ด
เอ้า
พี่สาวข้าตายไว ลูกๆของนาง พวกข้าต่างเห็นพวกเขาเติบโตรวมถึงพ่อเจ้า
เออ
ปูเล็กเฉย
ปู่เล็กครับ เรื่องในตอนนั้น
ข้ารู้ ว่าพ่อของเจ้าไม่มีทางผูกความแค้นกับสำนักวิญญาณยุทธเพราะความวู่วามแน่ๆเพราะงั้นพวกเราเลยไม่เคยโทษเขาเลย
อื
แต่ไม่ได้หมายความว่าแพ้ภูเขาเท่าจะเห็นความสัมพันธ์เก่าพวกนี้
ม
ผู้อาวุโสหยางอูตีเป็นคนแบบไหนเหรอครับ
ความสามารถของเขาแข็งแกร่งที่สุดในผู้อาวุโสสี่คนของเรา
อ่า เช็ด
ไม่ว่าด้านกำลังของกอริลลาเท่า การป้องกันของแรดเท่า
โอ้รวมของสามคนนี้เลย
โอ้ เออแข็งแกร่งกว่าอีกอะ
และความว่องไวของข้า
เขามีหมด
ก็ไม่อาจต้านคำว่า
เออ
อุ้ย
ทำลายนี้ได้
เท่ว่ะข้างหลัง
บวกกับ
อย่างเท่
ทักษะปรุงยาของพวกเขา
ลมยาปรุงยา
ปรุงยา ยาเหรอ
เออ
ปู่เล็กครับ ท่านหมายความว่า
แพ้ภูเขาเท่าหลงไหลในการกลั่นยาไม่หลับไม่นอน
อาจจะมีสมุนไพรที่ <chuckles> ถังซานตามหาอยู่ก็ได้นะ
ตอนนี้ความสามารถเจ้าห่างจากเขาอยู่ไม่น้อย
โคตรเท่
คิดจะเกลี้ยกล่อมเขาต้องลงมือจากยาเท่านั้น
เออ
เขามีพิษอยู่
นี่ถือว่าเป็น สมบัติตกทอดตระกูลจอมปราดเปรียว
อะไรอ่ะ
ข้าซ่อนมันไว้มาตลอดเพราะกลัวแพ้ภูเขาเท่าเห็น
อะไรเหรอ
เจ้ารับไป
สมุนไพรเหรอ
บางทีอาจช่วยได้
เออสมุนไพรอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่าที่ตามหานะ
ผลึกโลหิตมังกร ขั้นแปดแต่กำเนิดวิวัฒนาการหมื่นปี
อ่า
นี่คือ สองผลึกโลหิตมังกรห้าพันปีอีกห้าพันปี
อ่า
ก็พัฒนาเป็นขั้นเก้าสมุนไพรชั้นเซียนนี้
โอ้
หายากบนโลกใบนี้เป็นสมบัติล้ำค่าปู่เล็ก
พันเก้า
ข้ารับไว้ไม่ได้ครับ
เอา
อื้อหือ
เสี่ยวซาน
อันนี้ป้าสวมนี่ที่เขาหามั้ง
นี่เป็นของขวัญแรกเจอที่ปู่เล็กมอบให้เจ้า
นั่นน่ะสิ
อืมเราจำชื่อไม่ได้แล้วว่า
เราจำไม่ได้
อนาคตตระกูลจอมปราดเปรียว ฝากไว้ในมือของเจ้าแล้ว
เหมือนกับอีกไม่กี่ปีมันยังพัฒนาไปเป็นขั้นเก้าอะไรเนี่ย
ข้าเชื่อว่าเจ้า จะไม่ทำให้ผิดหวัง
เจเด้